พูดถึงเรื่องของพระเรื่องของเจ้านี่นะ ผมมีเรื่องของ เจ้าวาดรูปหนึ่งมา เล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง คือคุณสมพร แกไปเยี่ยมญาติ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทางภาคเหนือนะครับ ตอนที่แกไปพักอยู่ที่บ้านญาติ ปรากฏว่าวันนั้นผู้คนในหมู่บ้าน พากันตื่นตระหนกตกใจ กล่าวขวัญกันทั่วไปหมดเพราะว่า อดีตเจ้าวาด เสียชีวิต เนื่องจากนำรถปิกอัพบรรทุกสิ่งของไปเที่ยวขายยัง ตำบลต่างๆนี่เสร็จแล้วท่านถูกรถบรรทุกสิบล้อชนตายหมู่ ในขณะที่ขายของหมดแล้วจะกลับบ้าน ญาติเขาไปรับเอาศพมาบำเพ็ญกุศลอยู่ที่ ศาลาการประเรียน คุณสมพรก็ถือโอกาสไปร่วมเคารพศพแล้วก็ร่วมบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ด้วย เมื่อตอนคุณสมพรไปถึงที่วัด ไปที่ศาลาการประเรียนซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพ ศพของผู้เสียชีวิตนี่ตั้งเรียง ทั้งคู่ก็หันศีรษะไปทางทิศตะวันตก ดูสภาพของศพทั้งสองเละแขนขาหักหน้าตาแทบจำไม่ได้ เพราะว่าโดนกระจก บาดเป็นแผลเวอะหวะเป็นที่น่าสังเวชสลดใจแก่ผู้ที่ได้พบเห็น มีทั้งญาติแล้วก็ผู้ที่เคารพรักใคร่นับถือก็พากันนำธูปเทียนไปจุดบูชาเคารพศพกันเนืองแน่น เสร็จแล้วคุณสมพรจุดธูปเทียนเสร็จก็ออกมานั่งรวมกับแขกที่มาในงานนี้ พอสายตาคุณสมพรก็แลไปซึ่งไม่ห่างจากที่ตั้งหีบศพ สักสามหรือสี่วาเห็นจะได้ ก็เห็นผู้หญิงอายุวัยประมาณสักเจ็ดสิบนะ กำลังระหวยโรยแรงมีคนช่วยกันปฐมพยาบาล ใช้ทั้งยาดมยาลมพัดวีนวดเฟ้นประคบประหงมให้กับผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ยังมีผู้ชายแก่ๆซึ่งดูเหมือนจะอยู่ในวัยเดียวกันนั่นแหละ นั่งข้างๆมีน้ำตาไหลพรากแสดงอาการกิริยาหงอยเหงาสะอึกสะอื้นรำพันอยู่ เป็นที่น่าเวทนา คุณสมพรก็ไต่ถามแขกที่มาร่วมงานก็ได้รับคำตอบว่า ทั้ง ผู้หญิงและก็ผู้ชายทั้งคู่เนี่ย เป็น โยมพ่อโยมแม่ของอดีตเจ้าอาวาสที่ลาสิกขาบทออกมาเป็นฆราวาส ได้ประมาณสักสิบกว่าวัน ก็มาสิ้นชีวิตแล้วก็ได้เอาศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ขณะนี้ คนที่มาในงานต่างก็โจษจันกันไปต่างๆนานา บางคนก็บอกว่าการศึกหาลาเพศนี่จะต้องดูฤกษ์ดูยามดูชะตาราศีจากหมอดูเสียก่อน ว่ายามไหนฤกษ์ดีชะตาไหนดีบางคนศึกออกมาชะตาไปตรงกับศรพระรามนี่ก็จะต้องตายอย่างเนี้ยว่าอย่างนั้น บางคนก็บอกว่าเป็นอาถรรพ์ผู้ที่เป็นหัวหน้าชักนำพวกพ้องบริวารทำการก่อสร้างวัดวาหรือว่าปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งในวัดนี่เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะต้องมาลา ลาเพศจากสมณะที่นั่นไม่ได้จะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นซะก่อนถึงจะ สึกหาลาเพศภิกษุได้ นี่มาลาสึกโดยที่ไม่ได้ย้ายก็เลยเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่าแพ้อาถรรพ์ว่าอย่างนั้น ส่วนพวกที่สามนี่ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น นะ การลาออกจากเพศสมณะของอดีตเจ้าวาดครั้งนี้ แปลก แตกต่างจากอดีตเจ้าวาดทุกองค์ที่ผ่านมา เขาก็บอกว่าผมไม่เคยพบเคยเห็นไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนๆก็ตามไม่เคยทำกันอย่างนี้ คือเปลื้องผ้ากาสาวพัสออกจากตัวตอนเช้าตรู่ ตอนเย็นวันนั้นก็มีการจัดเลี้ยงต้อนรับ มีสุรายาเมาฆ่าสัตว์สี่เท้าสองเท้า ฟ้อนรำขับร้องประโคมกันสนุกสนาน บางคนก็เมาจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น บางคนเมาจนหามขึ้นบ้าน แม้แต่ตัวเจ้าอาวาสเองก็มีคนประคองขึ้นห้องนอน แล้วการที่จะได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลกันอยู่ในขณะนี้ก็เพราะสุราเป็นเหตุ ก็คือขายของหมดแล้วจะกลับบ้านมาเอาของกลับไปขายอีก ก่อนจะออกรถก็ดื่มฉลองกันซะก่อน น้ำขาวน้ำเหลืองอะไรก็ช่างหมดไปสามขวดสี่ขวดนะ ถนนมันไม่แคบไปเหรอ นะ อันนี้ไปชนเขานะไม่ใช่เขาชนเราอ่า เราชนเขาเราก็เลยตายส่วนเขาไม่ตายนะ จะว่าฤกษ์ยามชะตาราศีอาถรรพ์อะไรนะไม่ใช่แน่เขาก็บอกว่ากรรมสนองกรรมกับสุราเป็นต้นเหตุของการตายมากกว่า พูดถึงอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยท่านเคยบวชเป็นสามเณร ได้ศึกษาด้านปริยัติธรรมแล้วก็ปริญญาธรรมจนจบหลักสูตรนักธรรมชั้นเอก ด้านปริญญาก็สอบได้ปริญญาธรรมห้าประโยค บวชเป็นภิกษุมาแล้วตั้งหลายพรรษา ความหวังก้าวหน้าในเพศฆราวาส ทำให้ท่านลาสิกขาออกมา แล้วก็สมัครทำงานในตำแหน่ง เสมียนนะได้รับบรรจุทำงานที่อำเภอ แต่งงานมีครอบครัว มีลูก กับภรรยาเนี่ยสองคน แล้วจากการที่เป็นนักดื่มตัวฉกาจติดสุรางอมแงม แล้วก็มีเรื่องทุจริตเงินของราชการก็ถูกพิจารณาโทษไล่ออกจากราชการ ฝ่ายทางครอบครัวคือภรรยาก็ขอฟ้องหย่า หลังจากภรรยาฟ้องหย่าก็มีความว้าเหวก็ยึดเอาสุรามาเป็นเครื่องย้อมใจ เป็นคนหาจุดหมายปลายทางไม่ได้ ฝ่ายพ่อแม่เห็นพฤติการจะเป็นไปในทางที่เลวเสื่อมเสียก็เลยนำไปมอบให้พระเดชพระคุณท่านที่ได้เคยอบรมมาแต่กาลก่อน พอเห็นว่าเป็นผู้ที่พอจะแนะนำสั่งสอนได้ ก็รับเข้าหมู่คืออุปสมบทให้เป็นภิกษุอีกครั้งหนึ่ง หลังจากอุปสมบทคราวนี้แล้ว ท่านก็ให้อยู่จำพรรษาที่วัดนั้นคอยดูแลกวดขันข้อวัดปฏิบัติให้อยู่ในกรอบพระธรรมวินัย เสร็จแล้วก็ให้เป็นครูสอนปริยัติธรรมแก่พระภิกษุสามเณรในวัดนั้นด้วย เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่เคยเล่าเรียนมา สองพรรษาผ่านพ้นไปที่ท่านได้อยู่กับ พระอุปัชฌาย์ ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรที่จะส่อให้เห็นไปในทางเลวทางเสื่อมเสีย จนเป็นที่ไว้วางใจได้ว่าจะเป็นสมณะผู้สงบอยู่ในธรรมจริง ตอนเดือนเมษายน ปีสองหกนั้น ก็ขออนุญาตอุปัชฌาย์ออกวิเวกเดินหาความสงบพร้อมเพื่อนสหธรรมิก ผ่านหมู่บ้านตำบลอำเภอมาเป็นลำดับ จนกระทั่งลุถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง บ้านนั้นเป็นบ้านที่มีหลักฐานมั่นคงคนในหมู่บ้านนี้เอาใจใส่เรื่องทานเรื่องกุศลวัดก็ใหญ่โต มีถาวรวัตถุ เสนาสนะอุโบสถศาลาการประเรียนครบถ้วนบริบูรณ์แต่ขาดเจ้าอาวาส คณะกรรมการทายกอุบาสกอุบาสิกาก็อาราธนาให้อยู่วัดนี้เพื่อจะได้เป็นที่พึ่งทางใจ มอบภาระให้แก่พระคุณท่านเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส พอท่านได้มาอยู่วัดนี้เป็นปกติแล้วงานขั้นแรกก็คือเปิดการอบรมพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเทศชี้แจงแนวทาง ของธรรมะนะผู้หญิงผู้ชายก็มาสนใจมาเล่าเรียนกัน ก็พัฒนาวัดปลูกต้นไม้ตัดหญ้านะวางแนวถนน ดูสะอาดร่มรื่นเชิญชวนแก่ผู้พบเห็น สิ่งไหนที่ยังไม่มีภายในวัดก็ขอร้องเชิญชวนช่วยกันก่อสร้างขึ้นมาใหม่วัดก็มีชีวิตชีวาสดชื่นนะ ใช่แต่เท่านั้นก็ยังเป็นผู้นำหมู่บ้านเชิญชวนชาวบ้านช่วยกันตัดถนนตรอกซอกซอยให้เป็นระเบียบ มีป้ายเขียนมีคำขวัญเป็นเครื่องเตือนสติให้บุคคลที่สร้างความดีความถูกต้องดีงามอ่า ได้ดูแล้วชื่นใจมีความสามัคคีในหมู่ในคณะ รู้จักรักษาความสะอาดสวยงาม หมู่บ้านนี้ก็เลยได้รับรางวัลเป็นหมู่บ้านพัฒนาที่หนึ่งของจังหวัด ทีนี้บุคคลในโลกนี้ท่านผู้รู้ผู้มีปัญญากล่าวว่ามีอยู่สองจำพวก คือผู้ที่ทำให้เสื่อมให้ฉิบหาย ให้ทุกข์เดือดร้อน แล้วก็ผู้ที่ทำให้เจริญรุ่งเรือง ให้ความร่มเย็นเป็นสุขปลอดภัยจากประการทั้งปวง หมู่บ้านนี้ก็เหมือนกันมีบุคคลสองจำพวก พวกที่หนึ่งต้องการให้เจ้าอาวาสอยู่ไปเพื่อเป็นร่มโพร่มไทรจะได้พึ่งร่มเงาเป็นเนื้อนาบุญอของชาวบ้าน มีพระเป็นที่พึ่งทางใจส่วนพวกที่สองนั่นต้องการจะให้ ลาสิกขาออกมาเป็นฆราวาสจะเอาเป็นลูกเขยหลานเขย มีทั้งสาวแก่แม่ม่ายนะแล้วก็ผู้หญิงวัยรุ่นทั้งหลาย ทีนี้โยมอุปถากผู้ใกล้ชิดมีฐานะดีในหมู่บ้านนั้น เกิดมีความต้องการจะให้ท่านเป็นหลานเขยก็เลยใช้เล่ห์เหลี่ยมมารยาบอกว่าถ้าลาจากเพศสมณะออกมาจะให้แต่งงานกับหลานสาวหลานสาวเพิ่งสิบแปดปี แล้วก็จะมอบทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ให้เป็นผู้ดูแลครอบครอง เพราะว่าโยมน่ะไม่มีลูกสืบตระกูลมีแต่เพียงหลานก็หวังจะฝากผีฝากไข้ เมื่อตกลงใจลาจากเพศสมณะออกมานี่จะมอบทรัพย์ให้ก้อนหนึ่ง ให้รถปิกอัพคันหนึ่งเพื่อจะให้ลงทุนซื้อของมาขายทดลองปัญญาก่อน กำหนดเดือนมีนาคมจะแต่งงานนะ ท่านก็เปรียบเอาไว้อย่างหนึ่งว่าศิลาทับหญ้านี่ถ้าแผ่นศิลายังทับอยู่หญ้ามันก็ไม่งอกถ้ายกออกเมื่อไหร่หญ้าก็งามขึ้นมา จิตใจปุถุชนผู้หนาด้วยกิเลสก็เหมือนกันไอ้ตัณหาความ อยากเป็นอยากได้มันคุกรุ่นอยู่ในวาระจิตของมหามาเป็นเวลา สี่ห้า ปีแล้ว โอกาสเปิดอย่างนี้ก็ทนไม่ไหว ด้วยความมุ่งหมายจะได้ทรัพย์คนอื่นมาเป็นของของตัวโดยไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรได้มาฟรีๆอย่างนี้ ภรรยาก็รูปร่างสวยสดงดงามนะ โลภะโทสะโมหะทั้งสามอย่างเนี่ย เข้าไปครอบงำบุคคลใดแล้วบุคคลผู้นั้นก็บอดบ้าใบ้ขาดสติสัมปชัญญะ ระลึกไม่ได้รู้ตัวไม่ได้ ไม่มีการพิจารณาเอาเหตุเอาผล ทำให้ตัวตกต่ำถลำลึกเข้าไปหากองทุกข์ เหมือนกับแมลงเห็นแสงไฟที่สวยสดงดงามต้องการจะได้ก็บินกลุ่มรุมเข้าหาแสงไฟนั้น ตายทับถมกันไม่รู้ว่ากี่พันกี่หมื่นก็ไม่อาจจะนับได้ ตอนหกโมงวันใหม่นะท่านมหาก็เปิดประชุมพระภิกษุสามเณรแจ้งข่าวการจะลาสิกขาบทของตัวให้พระเณรทราบ แล้วก็ทำพิธีออกจากหมู่ตามบทบัญญัติเสร็จแล้วก็เข้าสู่บ้านของแม่ชักแม่จูง จัดงานต้อนรับกันอย่างสนุกสนาน เหมือนอย่าง คำโจทย์จันของชาวบ้านพวกที่สามที่ว่านะ นี่คุณสมพร บอกว่ามันได้อะไรขึ้นมาบ้างทรัพย์สมบัติพระสถานชานบ้าน ชานช่องที่ต้องการของเขาก็ไม่ได้ เงินที่ไปขายของเป็นเงินเชื่อเอาไว้ก็ยังไม่ได้เก็บ นะ เมียสาวสวยที่จะเข้าสู่วิวามงคลก็ยังไม่ได้แต่งกัน รถปิกอัพที่เป็นของขวัญก็พลันบรรลัยไปพร้อมกับชีวิตอันหาได้ยากต้องมาจบลงด้วยความหวังอันไร้สาระด้วยประการฉะนี้นะ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้จึงเป็นอุทาหรณ์สำคัญที่คุณสมพรเนี่ยแกเล่าให้ใครต่อใครฟัง ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ สมควรผู้มีศีลจะต้อง อ่า ระลึกไว้ให้จงหนักทีเดียวมีลูกมีหลานก็บอกลูกบอกหลาน ว่าพยายามอย่าให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับตัวนะครับ เพราะว่า การได้เกิดเป็นมนุษย์มันยาก การได้บวชพระยิ่งยากใหญ่ แล้วถ้าบวชพระแล้วได้เป็นเจ้าวาดเนี่ยยิ่งยากหนักขึ้นไปอีกครับถ้าหากว่าพลาดพลั้งไปเสียดายครับ ผมมีเรื่องที่เป็นเรื่องแปลกๆแล้วน่ากลัวเชียวเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งแถวจังหวัดลพบุรีครับมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังที่วัดที่ว่าเนี่ย หมาเยอะ เพราะว่าหลวงตาท่านชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหลวงตานี่หมายถึงเจ้าอาวาสนะครับ หมาแมวในอย่างนึงสิบกว่าตัวเลย ที่นี่ลูกศิษย์วัดมันก็แสนที่จะเบื่อจะเอือมระอา เจ้าแดงที่พ่อเอามาฝากหลวงตาให้อบรมบ่มนิสัยแสนจะอิจฉาระอาใจกับหมาแมวพวกนี้ ถ้าหลวงตาอยู่หลวงตาก็จะเป็นคนคลุกข้าวปลาให้พวกเอ่อหนังกลับขี้เรื้อนเนี่ยกิน แต่วันไหนหลวงตาไม่อยู่ก็เป็นที่แน่นอนละทั้งหมาทั้งแมวต้องอดข้าวกันเป็นแถว เจ้าแดงเนี่ยเป็นแค่เด็กวัดวัยสิบสองขวบมันจะไม่ยอมคลุกข้าวให้เพราะคิดว่าเป็นการลงโทษที่พวกนี้ทำสกปรกโสโครก ทำให้ต้องเพิ่มงานมากขึ้นในแต่ละวัน โดยเฉพาะขี้หมาเนี่ยไอ้แดงจะต้องล้างที่ชานกุฏิหลวงตาทุกวัน วันไหนโชคไม่ดีก็ต้องซักสบงจีวรด้วยโดยไม่มีสิทธิ์คัดค้านล้างไปมันก็ซักไปด่าไปเพราะกลิ่นมันเวียนหัวแทบจะอาเจียน ทั้งหมาและแมวเหมือนจะรู้ทางจิตเป็นอย่างดีว่าวันไหนที่หลวงตาไม่อยู่ อย่างน้อยก็หนึ่งมื้อละที่ต้องอดเจ้าแดงลูกศิษย์หลวงตาแกล้งแต่ก็ไม่บ่อยเพราะว่าใจจริงเจ้าแดงมันก็รักเมตตาสัตว์เหมือนกัน ทีนี้พอหาภาระมาให้มัน ต้องทำงานหนักมันก็โมโหสักทีแต่ปกติมันก็รักเมตตาสัตว์อ่า ให้ข้าวหมาข้าวแมวมันก็นึกว่าถ้าพวกมันหากินเองได้มันก็คงไม่มารบกวนขอเขากินทุกมื้อหรอก บางครั้งนี่เจ้าแดงมันกลับไปบ้านวันสองวันก็ยังคิดถึงหมาแมวที่เลี้ยงอยู่ที่วัดเออความดีของมันก็มี ไอ้เจ้าหมีนี่เป็นหนึ่งในจำนวนหมาที่แดงต้องดูแล เจ้าหมีที่เป็นจ่าฝูงของบรรดาหมาวัด ไอ้แดงเห็นมันมาตั้งแต่วันแรกที่หลวงตาอุ้มมันมาจากถนนเพราะว่ากลัวว่ามันจะถูกรถทับตายท่านก็เลยสงเคราะห์เก็บมันมาเลี้ยง แล้วก็ชื่อนี้หลวงตาเป็นคนตั้งให้เพราะว่า สีไอ้ไอ้หมีนี่ดำสนิทอ้วนน่ารักมาก ตอนที่มันมามันยังเป็นลูกหมาอยู่เลย อาหารวัดข้าวก้นบาทคงจะมีโปรตีนเยอะไอ้หมีถึงได้โตวันโตคืนมันกินเก่งกินเร็ว จนหมาตัวอื่นกินไม่ทันมันอะ รูปร่างมันตอนนั้นก็แข็งแรงอ่า สัดส่วนนี้เฉียดเฉียดอัลเซเชียนนะ ขนแบนเรียบติดหนังเป็นเงาเขี้ยวขาวยาวแหลมคมเยอะ เวลาที่หมาตัวอื่นกำลังกินเนี่ยถ้าหมีรี่เข้าไปแห่เดียวทุกตัวหางจุกก้นหลบห่างไปไกลหลายวาทีเดียวแหละอ่า เจ้าหมีเนี่ยไม่ก้มหัวให้ใครไม่ว่าจะเป็นพระหรือเณร จะมีก็แต่เจ้าแดงกับหลวงตาเท่านั้นเองอ่าแต่มันก็เป็นกฎของธรรมชาติที่ว่าคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ หมาเป็นอริของไปรษณีย์ เช่นเดียวกับถุงพลาสติกเป็นศัตรูกับเรือหางยาว ไอ้หมีก็เช่นเดียวกันถึงมันจะเป็นหมาแต่ศัตรูคู่อาฆาตกลับเป็นเณรชื่อเณรปลิว เจ้าหมีเมื่อมันเป็นหัวหน้าหมาถึงมันจะเป็นหมาก็ยังมีคนหมั่นไส้ นานวันเข้าก็เลยกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับเณรปลิว ความจริงเณรปลิวไม่ใช่เณรเด็กๆแล้วอายุเกือบสี่สิบแล้วอายุราวๆสักสามสิบหก สามสิบเจ็ดเห็นจะได้ เคยบวชเป็นพระอยู่ที่วัดนี้มาก่อน พอสึกออกไปก็เมา ตามข่าวว่าเมาได้ที่แล้วชอบเตะหมาด่าแม่เจ๊กโวยวายด่าแม่ชาวบ้าน จนโดนมือโดนเท้าสหประชาชน เล่นเอาขาเป๋ขาลากพิการเลยอาศัยนอนอยู่ที่ศาลาวัดท่าน้ำนาน หลวงตาเจ้าอาวาสท่านก็นึกสมเพชเพราะว่าเคยเป็นศิษย์เก่าบวชที่วัดนี้มาก่อน ท่านก็เลยจับมาบวชเป็นสามเณรซะเลยเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกับชาวบ้าน กลัวชาวบ้านเขาจะกระทืบตายเพราะเมาแล้วปากเสีย ไม่มีใครคาดคิดว่าเจ้าอาวาสหลวงตานี่ตัดสินใจผิดหรือว่าถูกกันแน่ที่บวชเณรให้แก่สิงห์สั่งป่าอย่าง เณรปลิว เพราะตั้งแต่วันนั้นมาที่วัดก็มีเณรขี้เตะขี้จุยขี้โวยวายขี้ประจบ พระหลายองค์บอกว่าเณรปลิวเนี่ยได้รับปริญญามาจากฮ่องกงอ่า ตามร่างกายของเณรปลิวเต็มไปด้วยขี้กลากขี้เกลื่อนไม่เฉพาะตามตัวเท่านั้นหัวก็มีลามขึ้นไปทั่วอ่า วันที่จะเกิดเรื่องใหญ่นะวันนั้นเณรปลิวฉันข้าวเสร็จก็เอาจีวรพาดไว้กับราวลูกกรงกุฏิ เสร็จแล้วก็เข้าไปนอน ตรงไหนไม่รู้ แถวนั้นก็มีลูกหมาเยอะตอนนั้นไอ้ไอ้หมียังเป็นลูกหมาอยู่กำลังเล่นกำลังซนชอบกัดของเล่นตามประสาลูกหมา ช่วงนั้นเองจีวรเขาเณรปลิวเนี่ยโดนลมพัดปลิวตกลงมา ไอ้เจ้าหมีคงจะเข้าใจว่าเป็นห้องสุขาสีเหลืองหรือไงไม่รู้เข้าไปถ่ายรถทั้งหนักทั้งเบาจนเลอะเทอะไปหมด เณรปลิวมาเห็นเข้าพอดี สัญชาตญาณหมาไอ้หมีมันรู้ว่าจะขืนอยู่อะไรจะเกิดขึ้นมันก็โกยอ้าวเณรปลิวนี่โกรธจัดคว้าไม้ได้วิ่งไล่ตีไอ้หมีรอบวัดเลย หลวงตาทนหนวกหูไม่ไหวลุกขึ้นมาด่าใหญ่ตวาดไล่ให้เลิกทั้งหมาทั้งคนสึกถึงได้ยุติลง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถ้าไอ้หมีเผลอเป็นต้องได้บอบช้ำไปทั้งตัวทุกครั้งถึงขั้นหัวแตกขาเป๋ขาลากครวญครางไปหลายวัน หมานั่นมันก็มีหัวใจ มันเกิดเป็นหมาเพราะวิญญาณที่พลั้งพลาดทำท่าไหนไม่รู้อ่าหนีกรรมจากอดีตไม่พ้นต้องมาเกิดเป็นหมาเป็นสัตว์เดรัจฉานเพื่อจะชดใช้เวรกรรมจากอดีตแต่ก็ไม่พ้น เป็นหมาแล้วยังมีมารเป็นเณรคอยทุบตีให้บาดเจ็บ เณรปลิวเนี่ยเผลอไม่ได้เผลอเมื่อไหร่ไอ้หมีเป็นงับน่องเอา แรกๆมันก็กัดต่ำๆเตี้ยๆเพราะตัวมันเล็กต่อมามันก็กัดสูงขึ้นมาเรื่อยจนถึงเอวก็เพราะว่าไอ้ตุ๋ยมันโตเร็วมันโตเต็มที่แล้ว แล้วเณรปลิวก็คืออันธพาลเราดีๆนี่เอง ผ้าเหลืองก็คือผ้าเหลืองวัดก็คือวัด สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถกล่อมเกลานิสัยคนเราขึ้นมาได้ ชีวิตถ้าขาดเมตตาเสียอย่างนะ ไม้แก่ดัดยากอย่างเณรปลิวนะถึงจะห่มผ้าเหลืองสักสามชั้นก็ไม่มีประโยชน์แอบเมาหัวราน้ำ ชีวิตไม่เป็นแก่นสารไร้สาระเหมือนไม่เต็มใจมาเกิดอย่างนั้นเนี่ย ระยะหลังๆหลวงตาเองก็เบื่อขี้หน้าเต็มที เพราะว่าเณรปลิวไม่ได้มีความเกรงใจใครไม่มีสัมมาคารวะตามแบบฉบับของคนเกเรนั่นแหละ ไอ้เจ้าหมีก็เบาซะเมื่อไหร่หมาก็หมาเหอะ มีคนสงสัยว่าคงจะเป็นความพยายามจองเวรกันมาตั้งแต่อดีตชาติหรือยังไงไม่รู้ ตอนเช้าวันนั้นคู่แค้นคู่อาฆาตจองเวรระหว่างคนกับหมาก็เกิดขึ้นอ่าเออเป็นคนนรดศักดิ์ศรีไปทะเลาะกับหมานะหมาก็หาญเข้าสู้กับคนที่จ้องจะทำร้ายมัน อาฆาตมาตั้งแต่ยังเป็นลูกหมาจนกระทั่งเติบใหญ่ พอที่จะงับคอหอยคู่แค้นมันได้แล้ว วันนั้นเณรปลิวกลับจากบิณฑบาตเดินกลับเข้ามาทางประตูหลังวัด ไอ้หมีดันเกิดไปขวางทางศิษย์พระตถาคตเข้าอ่าพระจอมอันธพาลแค่เห็นก็อารมณ์เสียแล้ว เสียมาตั้งแต่ก่อนเข้าวัดมาแล้ว แต่อะไรต่ออะไรที่ขวางหน้ามาตลอดทาง พอสายตามองมาเจอไอ้เจ้าหมีเข้าเท่านั้นแทนที่จะด่าตวาดไล่ เณรปลิวกลับย่องไปหยิบมีดไดย่าหน้ากุฏิหลวงตาอ่าตอนนั้นไอ้เจ้าแดงกับไอ้จ้อยเด็กวัดมองเห็นอยู่อ่า ว่าพอเณรได้มีดแล้วก็ย่องเงียบกริบกริบไปยังคู่อาฆาต แล้วโดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นไปได้เพราะเณรห่มผ้าเหลืองถือศีลสิบจะมีจิตใจโหดเหี้ยมฟันหมาตอนที่มันหลับอยู่ได้ยังไง ทุกคนก็ได้ยินเสียงเณรปลิวคำรามบอกตายซะเถอะมึงเท่านั้นละมีดในมือหวดลงบนลำคอของไอ้เจ้าหมี ความคมของมีดที่เพิ่งจะลับมาใหม่เมื่อวานนี้ไอ้หมีเองก็คงจะรู้ด้วยสัญชาตญาณ มันขยับตัวไปได้นิดนึงแต่ก็ไม่พ้นคมมีดที่พลาดไปโดนโคนขา เสียงไอ้หมีร้องเอ๋งลั่นวัดเลยเลือดโซมไปทั้งขา เจ้าเณรใจเพชฌฆาตเนี่ยง้างมีดจะฟันซ้ำ ช่วงของความเป็นความตายนะไอ้หมีสวมวิญญาณนักสู้รวมพลังโจรเข้าลำคออย่างรวดเร็วซะจนดูไม่ทันเลย เขี้ยวขาวของมันจมมิดเข้าไปในลำคอของเณร เณรปลิวนี่ตาเหลือกค้างนะมีเสียงครอกครอกในลำคอ เลือดจากเส้นเลือดใหญ่ทะลักออกมาอย่างกับน้ำพุราดลงมารดผ้าเหลืองหยดลงพื้นไหลนองอย่างน่ากลัว แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าเลือดจะหยุดนะแต่ว่าไอ้หมีน่ะมันงับไม่ยอมปล่อย เจ้าแดงเจ้าจ้อนสองเด็กวัดตะโกนให้คนช่วยแต่พระไปบิณฑบาตยังไม่กลับวัดกัน ลำพังเด็กสองคนนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้หลวงตาก็ยังไม่กลับเหมือนกัน เณรปลิวนะดิ้นเฮือกสุดท้ายฟันไอ้หมีอีกทีแล้วมีดก็หลุดจากมือ แต่หมาก็ยังงับคอเณรปลิวอยู่ทั้งหมาทั้งคนนอนจมกองเลือด เณรนั้นแน่นิ่งไปแล้วหายใจแต่ละครั้งเลือดก็ทะลักออกมาตรงที่เขี้ยวหมาคางับอยู่เป็นฟองฟอดฟอด ตอนนั้นพระเริ่มทยอยกลับวัด องค์หนึ่งท่านก็บอกว่าเออสิ้นเวรสิ้นกรรมกันที คนกับหมาคู่นี้จองเวรกันมามากเหลือเกิน ศพเณรปลิวตั้งอยู่บนศาลา ส่วนเจ้าหมีนี่หลวงตาก็เยียวยาให้มันอย่างสุดขีดเหมือนกัน เจ้าแดงลูกศิษย์ก็นั่งร้องไห้กระซิกกระซิกเพราะความสงสารมัน หลวงตาครับ เณรปลิวก็ตายไปแล้วไอ้หมีก็คงจะไม่รอดอ่ะ หลวงตาคิดว่าเขาจะเลิกจองเวรกันไหมครับไอ้แดงก็ถามไปสะอื้นไป หลวงตาก็บอกเออมันได้อะคงได้แต่ว่าต้องใช้เวลาอีกนาน หลวงตาแกตอบพึมพำก่อนที่จะลุกไปสวดศพเณรปลิวที่ศาลา ท่านเอื้อมมือมาลูบขนที่แผงคอไอ้หมีเลือดหยุดไหลแล้วพร้อมๆกับตาที่ลืมโพลงและลมหายใจที่ขาดหายไปแล้ว ร่างไอ้หมีจะแตกดับแต่ว่าจิตวิญญาณของมันใครจะรู้ได้ว่า มันน่ะรักไอ้แดงกับหลวงตา แต่ว่ามันเกลียดเณรปลิว แล้วชาติหน้าไอ้หมีจะเกิดมาเป็นอะไรต่อไปเพื่อจะใช้เวรที่ยังไม่จบไม่สิ้นกับเณรปลิวอีกหรือเปล่าไม่มีใครรู้นะครับ